หยุด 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 อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันก่อนค่ะ อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเนาะ AI เพิ่นดันข้อยไปหาเจ้า ไปเห็นเจ้าอยู่หน้าเฟซ ดันเจ้ามาหาข้อย เฮาก็มากดไลค์กดแชร์เอากันจ้ะ มากดไลค์กดแชร์ไปนำกันจ้ะ อย่าฟ้าวไปเด้อ สิพาไปด้วยกัน ไปเอาเงินบนอากาศนะคะ ไปนำกันเด้อ อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป หยุดก่อน หยุดก่อนจ้า ข้อยว่าแล้ว ข้อยว่าแล้ว เปิดขึ้นข้อยสิเห็นหน้าเจ้าอยู่เฟซข้อยเนาะ เจ้าเห็นหน้าข้อยบ่ คันเห็นหน้าก็มากดไลค์กดแชร์เอากันเด้อ กดไปนำกันเด้อ อย่าฟ้าวไปผู้เดียว ไปผู้เดียว มันบ่สำเร็จเด้ ต้องไปนำกันจ้า รอ รอ รอกันก่อนจ้า ไปตามนี้ล่ะพี่น้อง ไปนำ